สวัสดีครับ เราก็ยังอยู่กับ AUTOCAD 3D Plant นะครับ วันนี้เราจะมาใช้งานโหมด Equipment อีกรอบนะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะไม่ได้เรียกปั๊มแล้วนะครับ เราจะเรียกเป็นถังนะครับ ก็มาที่ Home แล้วก็มองหาแถบ Equipment กด Create ผมจะใช้เป็นถังนะครับ อยู่ที่แถบแท้งนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแนวตั้ง ฝาบนนะครับ ตอนนี้จะเป็นรูปทรงแบบโค้งมนนะครับ แล้วก็เชลฟ์นะครับ จะเป็นทรงกระบอก ฝาล่างนะครับ จะเป็นทรงตัดตรงนะครับ แล้วก็จะมีขานะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนฝาล่างนะครับ ให้เป็น อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมกดเลือกแล้วก็กด remove นะครับ คราวนี้ตอนนี้อยู่ที่เชลฟ์ละ เป็นแบบ cylinder อันสุดท้ายนะครับ ก็ติ๊กไว้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ Add Shape ผมจะเลือก ลองเลือกให้เป็นโคลนนะครับ แบบนี้ดูนะครับ แล้วก็เราก็จะ add ขานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ line number ไอ้ tank number ก็ให้โปรแกรมรันให้ กด create ผมก็เอามาวางครับ แต่ดูมันแปลกๆใช่ไหมครับ โอเค เพราะว่าตำแหน่งขาเรายังไม่ได้ตั้งค่าว่าให้ขาสูงเท่าไหร่ แล้วก็อะไรสูงเท่าไหร่ สามารถแก้ไขได้นะครับ คือเราก็มาที่แถบ Equipment เหมือนเดิมครับ เห็นนี้ไหมครับ เนี่ยครับ Modify Equipment ก็คลิกไปทีหนึ่ง แล้วก็เลือก Equipment เราปุ๊บ อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้เราอยากได้แบบโคนแบบนี้ เราลองดูโคนครับ ค่าของโคนก็จะมี D1 มีความสูง แล้วก็มี D2 ครับ D2 คือตอนนี้จะเท่ากันกับ diameter ของเชลฟ์นะครับ ส่วน D1 จะอยู่ที่ 760 นะครับ เราลองเปลี่ยน D1 ให้เป็นสัก 300 นะครับ กด Apply เห็นไหมครับ รูปก็จะเปลี่ยนตาม แล้วลองมาตรงนี้นะครับ เราให้เหลือสัก 500 นะครับ สัก 200 Apply นะครับ ก็ ลองกดโอเคไป ก็ดูอีกรอบ โอเค ทำซ้ำนะครับ ผมจะแก้ไขขานะครับ ผมจะลองเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นเหล็ก ลองให้เป็นเหล็กฉาก ไม่เอา เป็นเหล็ก C นี่นะครับ แต่ว่าขอเป็น ไซส์ใหญ่หน่อย ลองกดโอเคไปนะครับ แล้วก็กด Apply จะมีค่าตรงนี้นะครับ สีขา ค่า A จะเป็น ค่ารัศมีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ค่ารัศมี ค่าองศา ส่วนค่า E นะครับ ตอนนี้มันเป็น0นะครับ ผมจะลองใส่ไป200นะครับ ค่า H ตอนนี้สูงอยู่ที่1เมตร จาก จุดตัดนะครับ ค่า R ก็คือ เป็นรัศมีของรูเจาะนะครับ ตอนนี้มัน428ผมจะใส่ไป600นะครับ อันนี้คือความหนาเบสเพจนะครับ ก็กว้างเบสเพจกด apply ดูครับ เดี๋ยวกดโอเคไปก่อนนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะตั้งค่าพวกนี้ครับ เรา ควรที่จะรู้ขนาด รู้ อันนี้ที่เราต้องการก่อนนะครับ ว่าเราจะใส่ไปเท่าไหร่ นี้ผมทำการเซตให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ผมก็จะต่อตรงนี้นะครับ ลงมา เพื่อให้เข้ามาที่ปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขยับให้เข้าแนวนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะลองทำการรูทแบบออโต้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนแรก ให้สังเกตอย่างนี้นะครับ คือ Equipment ที่เป็นถังนะครับ จะไม่เหมือนกับปั๊มนะครับ อย่างสมมุติถ้าเราคลิกที่ถังใช่ไหมครับ จะมีเนี่ยครับรูป เหมือนเนี่ยครับ มันคือการ add nozzle ถังมันจะสามารถ add nozzle ได้ เพิ่มอีกหลายๆจุดนะครับ แต่ว่าคือคุณจะไม่สังเกตเห็นดินสอใช่ไหมครับว่าคุณจะแก้ไข nozzle ตัวนี้ยังไง สมมุติว่า default nozzle ตัวนี้มันเป็นค่า 300 แต่คุณอยากได้ 150 ไซส์อีกไซส์หนึ่ง ซึ่งมันไม่มีรูปดินสอนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีรูปดินสอเหมือนปั๊มนะครับ นะครับ คุณจะแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไข nozzle ถังนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ